วันนี้เราก็ได้มีchallenge ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการตามหา Heritage Hotel
จะไปตามหาทำไม เนี่ยเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่จะเป็นที่ไหนยังไม่บอกนะ ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ตามไปดูกันเลย
วันนี้จะพาทุกคนมา Bonsai Hotel ติดแอร์พอร์ตลิงก์ราชปรารภซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นคลินิกศัลยกรรมที่แรกในไทยมาก่อน มีชื่อว่าวโรทัยคลินิก ถ้าเกิดเข้ามาทางประตูเนี่ย ทางซ้ายมือจะเป็นมินิคาเฟ่เลยนะ มีของกินให้เยอะมาก
กันที่ชั้นบนสุดนะคะ จะเป็นห้อง standard เตียง king size สำหรับ backpacker ในการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นผสมผสานกับความเป็นสมัยก่อน มากันที่ชั้น 3 ห้อง Superior Studio ขอบอกว่าฮิตสุดๆ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยถูก request มาเยอะมาก เตียงนุ่มถึงกับขั้นลูกค้าเนี่ยขอซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียว โรงแรมได้รับรางวัลการดีไซน์ Time Magazine ของอเมริกาอีกด้วย มากันที่ห้องชั้นนี้นะคะ จะเป็นห้อง deluxe ยังคงแฝงกลิ่นอายของผนังตึกเก่า ตอนนี้เราก็กำลังลงไปที่ชั้น 2 กันแล้วนะคะ ห้อง Deluxe Studio ออกแบบแบบ Japan style สำหรับ backpacker มากันที่ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ จะเป็นชั้น1 Duplex Suite จะมีทั้งหมด 2 ชั้น ห้องน้ำจะออกแบบแบบเป็นสวน ส่วนอีกห้องเนี่ยก็จะเป็นห้อง suite superior นะคะ จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะว่าถ้าเปิดประตูห้องไปเนี่ยก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าทั้ง 2 อ่างแล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะ ห้องที่นี่จะมีความกว้างขวางแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมาก ในการออกแบบจะเป็นออกแบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เตียงนอนก็จะนุ่มมากเพราะว่านุ่นเนี่ย confirm แล้วค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ คู่รักเนี่ยต้องมาแล้วนะ
ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ข้างล่างนี้เลยครับ